สุขภาพช่องปากในระหว่างตั้งครรภ์เป็นเรื่องสำคัญที่คุณแม่ควรเอาใจใส่ เพราะสุขภาพช่องปากเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย และสามารถส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ได้ ในวันนี้เราจะมาติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากสำหรับคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์ไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Health Time ช่วงเวลาที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย ให้ข้อมูลว่า หญิงตั้งครรภ์มักพบปัญหาโรคเหงือกอักเสบได้บ่อย เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ส่งผลให้เหงือกและเนื้อเยื่ออ่อนต่างๆ ที่รองรับฟันอ่อนแอลง อีกทั้งการอาเจียนบ่อยๆ จากการแพ้ท้อง และการกินอาหารจุบจิบ ส่งผลให้หญิงตั้งครรภ์เกิดโรคฟันผุได้ง่าย หากมีการดูแลอนามัยช่องปากที่ไม่ดี จะส่งผลให้โรคฟันผุลุกลามอย่างรวดเร็ว ว่าที่คุณแม่จึงควรตรวจสุขภาพปากและฟัน เพื่อลดปัญหาสุขภาพช่องปากของแม่และลูกที่จะเกิดมา หญิงตั้งครรภ์ควรได้รับการตรวจฟัน เพื่อให้รู้ถึงการดูแลสุขภาพช่องปากของตนเอง ควรฝึกทักษะการแปรงฟัน การใช้ไหมขัดฟันที่ถูกวิธี และหากพบว่ามีปัญหาโรคในช่องปาก ก็ควรได้รับการรักษาตามความจำเป็น ในช่วงตั้งครรภ์เดือนที่ 4-6 แต่ถ้ามีอาการปวดฟัน เหงือกบวม เป็นหนอง มีฟันผุใหญ่ ลึก หรือฟันคุดที่มีการติดเชื้อ สามารถรับบริการทางทันตกรรมได้ทันที ว่าที่คุณแม่ที่มีฟันผุหลายซี่ มีโอกาสสูงที่จะถ่ายทอดเชื้อสู่ลูก ทำให้ลูกมีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรคฟันผุ เนื่องจากฟันน้ำนมของลูก เริ่มสร้างตั้งแต่ทารก อยู่ในครรภ์มารดา 6 สัปดาห์ นอกจากนี้ หากแม่ได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน หรือไม่เพียงพอ อาจส่งผลให้การสร้างฟันของลูกผิดปกติ และมีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุมากขึ้น เพิ่มโอกาสสูญเสียฟันน้ำนมเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย อีกทั้งยังพบว่าโรคปีทันอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด และเด็กมีน้ำหนักแรกเกิดน้อยได้ คุณแม่จึงควรได้รับบริการขูดหินน้ำลาย และทำความสะอาดช่องปาก เพื่อช่วยลดภาวะเหงือกอักเสบ ส่วนการอุดฟันช่วยลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ ที่สำคัญ คุณแม่ต้องได้รับการปรับทัศนคติ ให้เห็นถึงความจำเป็นในการดูแลสุขภาพช่องปาก ลดการถ่ายทอดเชื้อโรคที่เป็นต้นเหตุฟันผุจากแม่สู่ลูก ด้วยการแปรงฟันตามสูตร 2 2 2 คือการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน โดยแปรงฟันนาน 2 นาทีขึ้นไป ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์และงดอาหาร 2 ชั่วโมงหลังแปรงฟัน รวมทั้งทำความสะอาดซอกฟันด้วยไหมขัดฟัน เพื่อลดโอกาสที่จะสูญเสียฟันเพิ่มขึ้น ขอขอบคุณที่มาบทความ กรมอนามัย สำหรับใครที่สนใจอยากเข้ารับบริการตรวจสุขภาพฟัน เชิญเข้ารับบริการได้ที่แผนกทันตกรรม โรงพยาบาลบางปะกอก 3 เราพร้อมให้บริการทั้งสิทธิทั่วไป และสิทธิประกันสังคม ทุกสถานพยาบาล สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้า เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการ โทร 02 109 3111 กด 0 ติดต่อแผนกทันตกรรมทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมนะคะ มีสิทธิ์ต้องใช้ให้คุ้ม มีประกันสังคม ทำฟันฟรีได้ทุกปี ด้วยความห่วงใยและใส่ใจจากโรงพยาบาลบางปะกอก 3 โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ดูแลด้วยหัวใจ